สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูป้อก็ นำสื่อการสอนเสริมนะครับ วิชาภาษาไทย มาสอนเสริมนักเรียนอีกแล้วนะครับ วันนี้ครูเสนอเรื่องพยางค์และคำนะครับ ก็ขอขอบคุณสื่อภาพสวยๆนะครับ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ ที่ได้เผยแพร่ผ่านเว็บไซต์มาให้เราได้ดาวน์โหลดออกมาใช้ในการสอนเสริมนักเรียนในวันนี้นะครับ เรามาเรียนรู้เลยนะครับ พยางค์นะครับ พยางค์คือเสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง โดยเสียงนั้นจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ เสียงที่เปล่งออกมาหนึ่งครั้ง เรียกว่าหนึ่งพยางค์ เสียงที่เปล่งออกมาสองครั้ง ก็เรียกว่าสองพยางค์ครับ ส่วนประกอบของพยางค์นั้น พยางค์แต่ละพยางค์จะต้องมีส่วนประกอบ3ส่วนขึ้นไป คือ สระ พยัญชนะ และวรรณยุกต์ การประกอบสระ พยัญชนะ และวรรณยุกต์นั้น การจะเข้ามาพยางค์เนี่ย เราจะเรียกว่าการประสมอักษรครับ การประสมอักษร3ส่วนจะประกอบไปด้วย พยัญชนะต้น สระ และวรรณยุกต์ ซึ่งจะมีรูปหรือไม่มีรูปก็ได้นะครับ วรรณยุกต์ก็คือเสียงที่เราเปล่งออกมานั่นเอง เป็นเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาครับ เราจะนับทุกคำเลยนะครับ ว่าเป็นหนึ่งส่วนของการนับ3ส่วนนะครับ เช่นคำว่า อา พยัญชนะต้นคือออ่าง สระคือสระอา พอไม่มีรูปก็จะเป็นเสียงสามัญนะครับ คำที่สองคำว่าปู่นะครับ พยัญชนะต้นคือปอปา ตามด้วยสระอูนะครับ แล้วก็มีไม้เอกนะครับ แล้วก็ออกเสียงเอก ก็จะเรียกว่า ประสมอักษร3ส่วนครับ ต่อไปนะครับ การประสมอักษร4ส่วนครับ ก็จะประกอบไปด้วย พยัญชนะต้น สระตัวสะกด และวรรณยุกต์เหมือนเดิมครับ ตัวอย่าง คำที่ผสมอักษร4ส่วนนั้นเช่นคำว่าส้มนะครับ ส้ม พยัญชนะต้นคือสอเสือ สระคือสระโอนะครับ ถึงแม้จะเป็นสระลดรูป แล้วก็ยังต้องออกเสียงโออยู่ดีนะครับ ตัวสะกดคือมอม้า และวรรณยุกต์ก็คือ ไม้โทนะครับ และออกเสียงโทด้วย ก็จะเป็นซอโอมอสมสมไม่โทส้มนะครับ ก็จะเป็นการประสมอักษร4ส่วนครับ ต่อไปนะครับคือการประสมอักษรสี่ตัวพิเศษสี่ตัวพิเศษเนี่ยจะประกอบไปด้วยพยัญชนะต้นสระวรรณยุกต์และตัวการันครับ เช่นคำว่า เล่ เล่ จะประกอบไปด้วยพยัญชนะต้นคือลอลิงสระเอ รูปวรรณยุกต์คือ ไม้เอกแต่ออกเสียงโทนะครับและตัวการันก็มีหอหีบการันนะครับซึ่ง สี่ส่วนพิเศษเนี่ยจะไม่มีตัวสะกดนะครับออกในเสียงแม่กอกาแต่ตามด้วยตัวการันนั่นเองนะครับก็เลย ต้องออกเป็นสี่ส่วนพิเศษครับ ซึ่งจริงๆแล้วมีหลายคำมากเลยแต่ครูขอยกมาแค่คำเดียวพอนะครับ ต่อไปนะครับคือคำประสมอักษร5ส่วน5ส่วนเนี่ยจะประกอบไปด้วยพยัญชนะต้นสระตัวสะกดวรรณยุกต์และตัวการันซึ่งมาครบสมบูรณ์ในคำคำนั้นเลยนะครับเช่นคำว่า สุข สุขเนี่ย พยัญชนะต้นคือสอศาลาสระคือสระอุ ตัวสะกดคือกอไก่ ถึงแม้จะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะครับแต่พอเราผันเสียงแล้วคำว่าสุขเนี่ยออกเสียงเอกนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวการันคือรอเรือนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะออกเสียงครบ5ส่วนเลยคือซออุกอ รอการันสุขนะครับและออกเสียงเป็นเสียงเอกนะครับผมถึงแม้จะไม่มีรูปก็ตามนะทีนี้เรามาเรื่องต่อไปคือการประสมอักษรนะครับการประสมอักษรเนี่ยนับได้3ส่วนก็จะมีพยัญชนะต้นบวกสระบวกวรรณยุกต์นะครับใช้คำว่าค้ามามีไก่วัวคำแบบนี้เนี่ยไม่มีตัวสะกดนะครับก็เรียกว่าอักษร3ส่วนนะครับคือการผสม3ส่วนต่อไป4ส่วน4ส่วนเนี่ยจะประกอบไปด้วยพยัญชนะต้นสระตัวสะกดแล้วก็วรรณยุกต์นะครับ ก็ใช้คำว่าบ้านพัดนะครับก็คือเอาง่ายๆคือคำทุกคำเนี่ยถ้ามีตัวสะกดก็จะเป็นการประสมอักษร4ส่วนทั้งสิ้นเลยครับต่อไปนะครับเป็นสี่ส่วนพิเศษ สี่ส่วนพิเศษเนี่ยจะประกอบไปด้วยพยัญชนะต้นสระตัวการันและวรรณยุกต์ซึ่ง สี่ส่วนพิเศษเนี่ยจะไม่มีตัวสะกดนะครับแต่มีตัวการันเลยเราต้องนับเป็นสี่ส่วนพิเศษนะครับสุดท้ายคือ5ส่วน5ส่วนเนี่ยจะครบสมบูรณ์เลยมีทั้งพยัญชนะต้นสระตัวสะกดตัวการันและวรรณยุกต์นะครับ เช่นคำว่ายักษ์ยออักกอยักษ์สรสีกลันนะครับแล้วก็พันพอนอพันทออุกลัน ส่วนตัวพิเศษนั้นก็มีคำว่าเล่กับเทนะครับว่าเล่กับเทเนี่ยจะไม่มีตัวสะกดนะครับก็จะออกเป็นลอเอเลหอกลันแล้วก็ไปเอกเทนะครับเล่นะครับแล้วก็ทอเอเทหอกลันแล้วก็ไปเอกเทนะครับซึ่งเราสามารถดูได้ว่าคำไหนถ้าไม่มีตัวสะกดแต่มีกลันเราก็จะเรียกว่าสี่ส่วนพิเศษครับ คำเรื่องของคำนะครับคำคือเสียงที่เปล่งออกมาแล้วมีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเสียงที่เปล่งออกมาครั้งเดียวหรือหลายครั้งก็ได้นะครับซึ่งคำหนึ่งคำเนี่ยอาจมีพยางค์เดียวหรือมีหลายพยางค์ก็ได้นะครับเช่น ก็คือเสียงบวกความหมายก็จะ เป็นครบของคำซึ่ง คำทุกคำนั้นต้องเป็นเสียงที่มีความหมายถ้าเกิดเป็นเสียงที่ไม่มีความหมายเราจะเรียกแค่พยางค์นะครับหรือวลีซึ่งมันยังไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ ตัวอย่างนะครับคำหนึ่งพยางค์เช่นคำว่า พระพรอะพระหมายถึงใช้แทนชื่อเรียกภิกษุสงฆ์นะครับอันนี้เป็น คำหนึ่งคำแล้วก็พยางค์เดียวนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ยังมีอีกหลายคำเลยแต่วันนี้ขอยกแค่คำว่าพระคำเดียวนะครับต่อไปนะครับ ตัวอย่างคำที่เป็นสองพยางค์สองพยางค์คือพูดสองครั้งแต่นับคำได้แค่คำเดียว เช่นคำว่า สงกรานต์นะครับสงกรานต์สองอสงกรอานอกรานต่อเต่ากลันนะครับ หมายถึงเทศกาลเนื่องในวันขึ้นปีใหม่อย่างเก่าซึ่งกำหนดตาม สุริยคตินะครับอันนี้ก็เป็นคำที่นับได้สองพยางค์นะครับแต่เป็นเพียงหนึ่งคำนะครับเพราะมันเป็นความหมายของวันใดวันหนึ่งนะครับต่อไปนะครับ ตัวอย่างคำที่เป็นคำสามพยางค์นะครับวันนี้ครูก็เสนอคำว่า นาฬิกานะครับนาฬิกาเนี่ยหมายถึงเครื่องบอกเวลานะครับเห็นไหมว่ามันมีสามพยางค์แต่นับได้แค่หนึ่งคำเพราะมันเป็นสิ่งของที่เราใช้เรียกรวม แล้วก็ มองว่าฟังออกว่าเป็นคำว่าอะไรนะครับถ้าเราออกว่านาอย่างเดียวลิอย่างเดียวหรือกาเดียวบางทีอาจจะไม่รู้แล้วมันคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคำเนี่ยมันเป็นนาฬิการวมกันแล้วก็จะหมายถึงเครื่องบอกเวลาที่เราฟังและเข้าใจทันทีนะครับต่อไปนะครับก็เป็นคำที่ สี่พยางค์นะครับตัวอย่างคำสี่พยางค์ก็เช่นคำว่า วิทยาศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์เนี่ยหมายถึงความรู้ที่ได้โดยการสังเกตและค้นคว้าจากปรากฏการณ์ธรรมชาติแล้วจัดเข้าไปเป็นระเบียบนะครับ เห็นไหมครับว่านับได้สี่พยางค์คือวิทยาศาสตร์แต่ความหมายมันแค่หนึ่งคำนะครับเพราะเป็นชื่อ วิชาใดวิชาหนึ่งหรือการทดลองอะไรที่เราเอามารวมกันกับการค้นคว้านะครับก็จะเรียกวิทยาศาสตร์เป็นเพียงหนึ่งคำนะครับต่อไปนะครับตัวอย่างคำที่เป็นห้าพยางค์นะครับแต่นับได้หนึ่งคำเช่นคำว่า ปฏิกิริยานะครับปฏิกิริยาหมายถึงการกระทำตอบสนองนะครับเห็นไหมว่าเรานับพยางค์ปฏิกิริยาแต่ความหมายรวมกันได้แค่หนึ่งคำเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับก็ ผ่านไปกับพยางค์และคำนะครับครูก็หวังว่านักเรียนคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับกับสื่อสวยนะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ